สวัสดีครับพบกับช่อง Farn&joomah นะครับวันนี้มาอยู่ช่วงชาลีไปอยู่นะครับ ก็จะทำมาม่าผัดหอยลายครับ
นี่นะครับ วัตถุดิบก็มีนี่นะครับ มาม่าผัดหอยลายนะครับ ประมาณ 4-5 ห่อนะครับ แล้วก็ไก่อีก 10 ไม้นะครับ แล้วก็น้ำอัดลมนะครับ แล้วก็น้ำแข็งถุงหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลยครับไปนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้ชลีแกะมาม่านะครับ แล้วเราก็ไปต้มน้ำกันครับ นี่นะครับ เราก็ใส่มาม่าลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนสุกกันนะครับ นี่ครับ ดูหน้าตาไก่ของเราครับ
Oh my god.
ทั้งหมด10 ไม้นะครับ เป็นไงครับ น่ากินไหมครับ นี่นะครับ มาม่าผัดหอยลายเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เราไปดูตอนกินกันนะครับ
ดูอะไร โอเคครับ ก็วันนี้ได้เวลากินแล้วนะครับ เรามากินดูเลยครับ
เอา
กินคนเดียวมันไม่ค่อยสนุกนะครับแต่ผมจะเชิญพวกพี่ๆมากินด้วยนะครับ
ไหนครับ นี่ครับ เสียงเราอาจจะไม่ได้ยินนะครับ เพราะฝนตกนะครับ
อร่อยปะ นี่ครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับว่ากับรายการชาลีไปอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ